นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัฏฐิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมัสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัฏฐิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆ ปติทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาระกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมัสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหีตะเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาระกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมัสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโต อาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปติทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาระกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปติทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโต ปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมัสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชชัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัติกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปฏิทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปฏิทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมัสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโต อาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัฐิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปติทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคันลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมาระกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพตนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายมราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนโมพุทธายะชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสเพปติทิตามยหังมัทเกเตมุนิสราสีเสปติทิโตมยหังพุทโธธัมโมทวิโลจเนสังโฆปติทิโตมยหังอุเรสัพพคุณากโรหัทเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคัลลาโนจวามเกทักขิเนสวเนมยหังอาสุงอานันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเกเกสโตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโวกุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาทโกโสมยหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานลาเตติลกามมัสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตตกังทัชคังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยะสุตตกังอากาเสชทนังอาสิสสาปาการสันทิตาชินานานาวรสังยุตตาสัตตปาการะลังกตาวาตปิตตาทสัญชาตาพาหิรัชตุปัทวาอเสสาวินะยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิจนะสทาสัมพุทธปัญชะเรชินะปัญชรมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ